3 2 1จะพูดอะไรก่อน
ใครพูดก่อน
อ่ะใครพูดก่อน
มึงอะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องโมนัสวันนี้เรากลับมาที่ map เดิมนะครับผม
เล่น
เดี๋ยวเขียนชื่อ map ไว้ด้านล่าง เอาไปอ่านใน
Mystery Murder 2นะครับวันนี้มีเพื่อนใหม่นะครับ แนะนำตัวหน่อยเพื่อน
สวัสดีครับผมชื่อเกกัปตันครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เก กับตัน
ติด
แล้ววันนี้เราก็มีสมาชิกมาสาม เพิ่มมาหนึ่งตัว ชื่อกับ
โบนัสอยู่ไหนเป็นบ้าเนี่ยใครเป็นบ้าเนี่ยบอกกูมากูมีปืนไม่มี อย่านะไอ้เมียวเนี่ย
ไม่รู้
อย่า
กัปตันเป็นเปล่า
โอเค
เราไม่ได้เป็น
แน่ใจ
เฮ้ย
กระตุกกระตุก
เอ้ยเดี๋ยว ธรรมะเออชิบ โอเคตายคู่ ไม่แม่งตายไป
ตายคู่ โอ้โห ยังไม่ทันได้เล่นเหรอครับน้องตายก่อน เดี๋ยวอีกสองคน
สมาชิกสอง
เอ้าเดี๋ยวมันไปมันใช่ปะวะ ไปดิเบคอนเบค โอ้โห
เดี๋ยวโปรเจกต์
มึงยืนเลยเพื่อน ตายแล้ว
โอเค ว่าแล้วทำไมมันพูด
เฮ้ยเบคอนแบบวิญญาณว่ะกระโดดด้วยว่ะ
นี่โปรเจกต์
อุ้ยเบคอนโดนเก
มึงเคยเห็นแอปเปิลปอกออกครึ่งไหม
กูรู้แล้วกูมีเคเว้ย
ไม่มีไร
มานี่เลยมานี่เลย
ครึ่งครึ่งซีกไหมเพื่อน
มา เรามาดูด่านกัน
มา
ด่านเอ้ย เอาด่านนี้ดีกว่า
เออด่านนี้น่าจะสนุก
โอเคมา
มา ดูนี่
เลิกแล้ว
3 2 1
หนึ่ง
1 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
2 นาที
1 1
13 วินาที
อยากจะเป็น เฮ้ยอยากจะไปรู้ถ้านับไปทำไมนับไปทำไมอ่ะจะเสียเรื่องกูโอ้จมแม่งโอ้จมแม่ง
ยักแม่ไม่ใช่เหรอ ถ้ากูจำได้นะ
อุ้ยใครเป็นฆาตกร
แล้วทำไมกูมาเกิดตรงนี้วะเนี่ย
ใครเป็นฆาตกรบอกมา
ออโต้ด้วยนะ ไปเรียนสมาชิก
เฮ้ยใครเป็นฆาตกรเป็นฆาตกร
เราไม่ได้เป็นฆาตกรแน่
คลิปละไอ้เก็บเป็นใช่ไหม
ไม่ได้เป็น อันนี้จริงๆตะวัน
ใครมาเล่น Murder Mystery วะ เขาไปเล่นด้วยละกัน
เออมันก็มาดิโอเคมาจริง
มาแล้
มาจริง
ว
มาเจ๊ออโต้อใหญ่ อใหญ่ยาว
มึงเป็นไหมเนี่ยนะ
ไม่กูเก็บไข่ เปิดเจอของดี
เป็นไหมเนี่ยมึงเอาดี
ไปถามกันตันนู่น
ไม่
ตาลเป็น
ข้าไม่ได้เป็น
ข้าก็ไม่ได้เป็น เอ็งเอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่มึงอะไปนู้นดิ
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยว
โดนเฮ้ยเราไปโซ่
กูกระโดดตาย
โอ้โหแม่ง กูเป็นกระดูกอยู่ดีๆแม่งกูโดนเผาเลย
ตาเกีย
โบนัสอย่าบอก
เป็นกระดูกเผาอันนี้เป็นปะเนี่ย
บูซีบีดีทอยเล็ต
เราไปโซ่
เกเรบอมอ่ะเฮียแล้วไง
โอ้โห
ซัด แม่งเหลือกู
ตาย
อ่ะแล้วทำไงแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันมาแล้ว
กระโดดกระโดดกระโดดก็ไม่ได้
เราเห็นโบใหญ่อยู่เราเห็นโบใหญ่อยู่ตรงรถถัง
มันสูงเกิน มันสูงเกิน มันสูงเกินมันสูงเกิน
เราเห็นโบใหญ่อยู่ตรงรถถัง
อ้าวเฮียอ้าว อ่ะโอเค ไม่ต้องพูดแล้วกูตาย
แคมแคมแคม
โอเค
แคมเบอร์
มีออโต้เข้ามาแล้วหนึ่งตัวแล้วก็โครงกระดูกอีกหนึ่งตัวแล้วก็
เฮ้ย เฮ้ยมานี่ดิให้กูไงมานี่ดิเฮ้ยสองคนนั้นออกมานี่ มาเร็วเร็วเร็วมึงไอออโต้มึงมาด้วยมามามึงอะเอายัง
มาทำไม
มานี่มานี่มานี่มันตรงนี้ข้างไอ้ตันข้างไอ้ตันไม่ใช่เขาไม่ใช่กูอ่ะสาม สองหนึ่งเต้น ดึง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 
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว เออหา
ทุกคนเต้นเลย เต้นกูให้มึงขึ้นไม่ได้หรอก
โอ้ กูไม่ค่อยมีแรงจะเต้นเลยเดี๋ยวเต้นไปเต้นมาดูหักเลยเนี่ย
ออโต้เต้นเต้นเต้น
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันแคมป์เลยเว้ยตอนเนี้ย
งั้น งั้นกูอาชีพแบบ
เออจริงเลยตายแล้วร้อยหนึ่ง
บอกแล้วอย่าให้เต้นเยอะกูกระดูกหักเลย
ยินดีต้อนรับสู่ โอเค
อุ้ยมันเฮ้ยตอนนี้มันแคมป์ไหมเนี่ยโอ้โห
กูไม่รู้เหมือนกัน
ไอเด็กเปรตมึงแคมป์
โอเคสำหรับคลิปหน้านะผม ไม่มีอะไรหยอกก็จะไม่จบ
ไอ้นี่แม่งแคมป์อยู่ด้วยเหรอไอ้เหี้ยมือได้เชี่ย เอามึงไม่ได้เลยกูจะเอาปืนมายิงมึง โอ
ตอนนี้ออ้โต้ได้เข้าเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อย
ย
และพร้อมนิมนต์
มา เลือกกระดาษใหญ่ๆทุกคน
และออโต้พร้อมนิมนต์ไปสวรรค์
นี่ไง วอเชียนเอาเนี่ยเนี่ยนี่โรงแรมโรงแรมโรงแรมมันสามนี่
ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้
เฮ้ยตรงนี้ โรงแรมมันสา เออมันบอกว่าแคมป์มึงต้องโดนโถ
แคมป์เหรอ
ลงไปดิ
นี่อะไรเนี่ย
ปืนคลาสสิก
ล็อบบี้โซน ภาษาญี่ปุ่น กว่าไม่ออก
อ๋อมันคือโค้ด ใครเป็นฆาตกรบอกมาแล้วไม่งั้นกูจะยิง
โค้ดใจ
บอกมา
มาดูกันว่าใครเป็นฆาตกรโอ้ของดี
แสดงว่ามึงเป็น ใช่ไหม บอกคอยมา
ไม่ใช่ ไม่ได้เป็น
ปืน
โอเค
ปืนไอ้ตายมึงเป็นไหมเนี่ยแปลกๆมึงอ่ะ
กูเป็นปืน งั้นดีเลยกูจะ โอเคเดี๋ยวกูหาแถวนี้
กูยืนอยู่นิ่งๆเลยอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูนะไม่เชื่อจ้ะ
มึงไม่ต้องเชื่อใจกูเพราะว่ากูเป็น sheriff
ไหน
นี่ไงปืน
เอ้ยจริงเลยไม่ได้เป็น
โบนัส โบนัสไม่ยิงเราตายหรอกใช่ไหม
แต่กูจะฆ่ามึงตายถ้ามึงโชว์มีด
ถ้ากูมีมีดนะ ถ้ากูไม่มีกูไม่เล่นอันนี้กูไม่เล่นเป็นนะ
คลิปและคลิป คลิปคลิป
โอ้เราโดนฆ่าเออ
เฮ้ย
โอเคใครบอกมา
หัวขาดเลยไม่เล่นแล้วเกมเกย์
ใครบอกมา
ไม่รู้มันเป็นผู้หญิงอะผู้หญิงผมสีเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะมันมีมีดสีฟ้าอยู่ที่ด้านหลังอะ
สีฟ้าโอ้
ใครวะ
โห
นี่เนี่ย
ชัดเจนไอ้ผมเหลืองไอ้แว่น
ไอ้ผู้หญิงผมทองอะมีมีดสีฟ้าข้างหลังอะ
ไหนวะ
นั่นน่ะ
ตัน
เอ้ยเมื่อกี้กูเห็นอยู่
เนี่ยนั่นน่ะอยู่ตรงหน้าเองอะโบนัส
อ้า โอเคไม่ต้องพูดอะไรชิบกูตาย
ข้ายังรอดอยู่ค่ะ
มันแคมป์เลยเว้ยตอนเนี้ย
โอเคเดทอีกแล้ว มันรู้สึกว่ากูจะตายบ่อย
ไอ้นี่มันแคมป์เลยมันแคมป์เลยตอนเนี้ยมันแคมป์อ่ะ
แต่ไม่เป็นไร ตาหน้ากูว่า
เฮ้ยมันแคมป์ขี้โกงไอ้ตังมึงไม่หยิบปืนอยู่นี่มึงไม่หยิบปืนอยู่นี่
โอเครู้สึกว่าจะมีผมทองสองคน
มันแคมป์เลยเว้ยตอนเนี้ย
มันแคมป์ไปแล้วมันตอนนี้คือมันกำลังแบบว่าเหลือผู้รอดชีวิตกี่คนวะเนี่ย
อีกคน
เฮ้ย
หนึ่งคน
เดียว
มันเหลือหนึ่งคนว่ะเหลือหนึ่งคนแถมมีปืนด้วย
โอ้โหไอ้นี่มันล้ามึงต้องโดน
เราต้องฝากความหวังให้ผู้ชายคนนี้ผู้ชายคน
รังสิตมันหาย
กูเรา
นี้จะฝากความหวังมาให้พวกเราในการยิงฆาตกรโชว์
เอ้ยกูว่านะ กูว่าสองคนนี้น่าจะ
ยิงมาเลย
ไม่โดน
แต่ว่าสองคนนี้น่าจะ
ฆาตกรโง่
แชมป์ไม่ใช่หรอกแชมป์
พวกเราต้องชนะสิ
ฆาตกรโง่จัด
เร็วเว้ย เร็ว จะเป็นรอบต่อไปไหม
ว่าเพื่อน เราว่านะเพื่อนแม่งขึ้นไปแล้วโดนแน่เลยเว้ย
ฆาตกรมันแอบอยู่เลย
เอาเหี้ยหน้าจอกูเดกูโดน
โดน อ้าวโต๊ะ กระดูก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 ดิ
ไอ
ไอ้กระดูกแม่ง ขาฉีกเลย
โอเคเมื่อกี้สายหลุดนะครับผมกลับมาใหม่
โอเค
โดนเหรอ
ฆาตกรหาไม่เจอ ยังไงฆาตกรเพื่อนเพื่อนเอาปืนยิงปืนลูกโม่แบบคาวบอยอ่ะยิงปืนลูกโม่แบบคาวบอยยิงหัวโป้ง
เออ
หัวแตกอย่างเงี้ย
โป้งหนึ่งเลยอ่ะ
แบบยิงหัวโบนัสหัวโบนัสกระจุยอ่ะ
เฮ้ยมึงพูดคำเอิญได้ไหมที่ไม่ใช่กู้อ่ะเอาตก ไม่งั้นกูจะเอา นิวเคลียร์ยัดใส่บ้านไป อ่ะให้เลือกระหว่างนิวเคลียร์กับ เคที
ครับ
เราจะเอาโบนัสลงบ้านโบนัสอ่ะเราจะเอาโบนัสลงบ้านโบนัสอ่ะ
เอเคว่ะ
เดี๋ยวบ้านกูไม่ใช่
โบนัสโทษทีว่ะเราเลือกเอเค
โอเคครับ อ่ะกูมีระหว่างให้เลือก
ไอ้ฆาตกรนี่มันก็หลอกเก่งจริง
ระหว่างทำลายล้างดวงอาทิตย์กับทำลายล้างโลกมึงเอาอะไร
ตานอยู่ไหมเนี่ยมึงหายไปไหนเนี่ย
ดูยังอยู่
มันอยู่ทุกรอบเลยแหละ
ๆยังไงมันเข้ามาในโรงหนังกันแล้วไอ้ตายิงมาเลยพ่อน้อม
ไอ้เหี้ยต้องขอ
อ่า
เวลาซะก่อน
มันจะตายไม่ได้เลยเพื่อน
ผู้บริสุทธิ์ชนะ
เดี๋ยว จี
ไม่มึงดู
อะไรคือจีจีวะ
ก่อน
มันบอกว่ากูเกมนี่
มามึงดูกูก่อนมึงดูกูก่อน
อ้าว
เป็น กูเนี่ยเป็น
นายอำเภอโดนเก
เรียบร้อยแมว แมวกระจอกกระจอกโดน
นายอำเภอแม่งโดนเกย์
นี่ไงเอเลี่ยนเนี่ยเรียกนี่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 เร็วเร็วเร็ว เอ้ย เอ้ย ตันมึงไปดิมึงขยับไปดิมึงไม่เลือกนี่โอเค ไอ้ตันขยับดิขยับดิ
ขยับแล้ว
โอเค มาออโต้ดำดำมาดูที่ว่าใครได้เป็น
แล้ว map อยู่ไหนวะเนี่ยมันไม่ให้เลือก map อ่าโอเคได้ละ
ใครเป็น
มาดูกันว่าใครจะได้เป็น
แต่ตอนนี้ผมได้เป็น
เฮ้ย
เนี่ยอะไรไม่ลืม
เฮ้ย ข้าได้เป็นนายอำเภอเว้ย
เอ้ยเจ็บถือปืนเลยฆาตกรมันรู้ฆาตกรมันรู้กูบอกเลย
เลย
มึงปะเนี่ย
ใครเป็นนะ ใครเป็นนะ
ไอ้นี่ว่ะ ไอ้เออเต็มแล้ว โอ้มึงแย่งขายกูหมดเลย
ใครเป็นวะ
ที่ไหนกันอ่ะ
เราอยู่ในห้องเนี่ย
ดึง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 
เราไม่รู้ว่า
พวกที่มีเป็นเกย์
อันนี้กูไม่ได้เป็นนะเชียร์นะเชียร์
อ่ะเหี้ย
ออโต้เป็นแน่เลยออโต้เป็นออโต้เป็น
ก็โดนจ้วง
กูไม่ได้เป็น
ไอออโต้เป็น เป็น
กูไม่ได้เป็น
มึงเป็นกูเห็น
อะไร ไอ้ยกูไม่ได้เป็น
โอ้โหกูเห็น อันนี้
นี่ไงใช่ด้วย
ใครเป็น
ออโต้มึงมากับกูเมื่อกี้ใช่ไหม
นั่นมา
อืม
ยิงมาดิยิง
ผมว่าใช่
ไปไงวะ
ยิง
ใครเป็น sheriff มึงยิงสิวะ
โอ
ไอ้เหี้ยตาย้คู่
ไอ้ฆาตกรปลี
และ
ได้
ไอ้แก
ฆาตกรแบบ
ไอ้ฆาตกรที่
ฆ่า
ถือมีด
ปืนยิงไม่ออกปืนโคตรกังอ่ะ
แบบเร็วมาก
ไอ้เหี้ยปืนเป็นหมัน
เออ
ตอนนี้ม
ปืนยิงไม่
ปืนเป็น
ีคนแอบ
ออก
หมัน
อยู่ ไหนวะลืม
ถ้ามึงแคปมึงจะโดนด่า เฮ้ย
กูจะแคมป์
ออโต้นั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยได้นายอำเภอป้ามีปืนอะมีปืนเอาไปดิ เฮ้ยกูเลยกูปามีไม่เป็นเรียบร้อยตายห่า
โอเคเหลือหนึ่งคนโซโม่เอ้ยเหลือหนึ่งคนออโต้
เฮ้ยอีกคนนั้นอยู่ไหนวะ ไอ้
มีคนเหรอ
มันเนียนมากอย่างนี้เนี่ยตอนนี้มันเนียนอ่ะมันอยู่ที่แค่เอ้ย
อ้าว
เรียบร้อย
มันแอบอ่ะ
ไม่ใช่เป็นฆาตกรเราเป็นฆาตกรที่โหดที่สุด
อืมโหดมาก
ได้ เอ้ยใครปืนใครจะได้ยิงปืนใส่มันดิ กูมีลูกเคลียร์
นายอำเภอโดนเกย์ <laughs> นายอำเภอโดนเกย์
ได้ได้ได้ออโต้หอมน้ำดำได้ เอ็งจะ
เดี๋ยวมึงเจอกูออโต้
เจอความลับของเรา เฮ้ยเอานี่เอานี่เอานี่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 
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเอานี่หน่อยเฮ้ยกดกดตรงนี้หน่อยเดี๋ยวเร็ว เดี๋ยวกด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 
ไอเอ็กอีเนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้วะอยากรู้
ไม่รู้
ไหน เออเพิ่มเร็วอ่ะ
ไอเอ็ก
ถ้ากูเป็นนะกูจะเอาฆ่ามึงคนแรกเลยเพราะว่ามันใส่มึงมาแล้ว
เวเวลมัน
ได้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 มึงฆ่าคือคนแรกมึงฆ่าตันมึงฆ่าเพื่อนมึง กูจะเอามึง
ว้าว
โอเค
โอเคผมขอไปขี้
ว้าว
ไม่ได้
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผม
สุดยอดจริง โคตรสุดยอดเลยเกมได้เป็นอีกรอบแล้ว
เป็นไร
เป็นฆาตกร
ผมไปขี้ก่อนนะเดี๋ยวผมกลับมา
แน่ใจนะ
ใช่กูแน่ใจ
ไปแล้ว
เอาดีๆมึงเป็นไหมเนี่ย
ไม่ได้เป็น
ไหนโยมีดิเฮ้ย แปลกๆนะมึงอะ
โอ้ย
เรียบร้อย
ดีดีตีดีดีตีดีดี
โอ้
เรื่องไอ้โปรเจกต์แม่งยิงฆาตกรตาย
สุดยอดแห่งความ
เป็นไงล่ะฝีมือเราไม่เท่าเทียมกับเจ้าเจ้าต้องอยู่กับข้าไอ้น้องไอ้กระจอก กูบอกแล้วมึงต้องมาอยู่ด้วย
ได้โปรเจกต์ โปรเจกต์ทำไมเป็นทำไมโปรเจกต์เป็นแบบนี้
ไม่ไม่ไม่ไอ้ฆาตกรโดนฆ่าเว้ยแล้วมึงอยู่ไหนอะ
ในโรงเรียนเอ็งเจอข้าแน่
คลิปแล้ว
ดึงดึงกระจอกเออแต่ฆาตกรไอ้คนนั้นน่ะที่เป็นหน้าเออเหมือนไอโอ๊ตนั่นแหละแต่ว่ากินเหมือนไอโอ๊ตเนี่ยเอเลเวล5ไม่ใช่มึงนะกันไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เลเวลนี่มันเอาไปทำอะไรได้วะหรือว่าแค่ฟาร์มเลเวลเล่นๆเฉย
อาจจะนะ
โอ้ยทำไมต้องมาบริสุทธิ์ที่กู
โอเคตอนนี้เจ้าของกลุ่มขอไป
ไม่ไม่ถึงว่าเลเวลอะ ถ้า ถึง 10เลเวลอะ
ทำธุระส่วนตัวแป๊บหนึ่ง
มันจะเป็นค่ามันจะเทรด